ท่านโจบอกหน้าก็ไทยครับทรงผมก็ในจันหนวดเขี้ยวเนี่ยเราไม่ฉุกคิดเหรอ ผมบอกแล้วไงอาจจะบังเอิญก็ได้มันมีแค่ตัวสองตัวสามตัวแล้วแต่ แล้วตัวอักษรไทยมันอยู่ในนั้นมึงจะตอบกันได้ยังไง ว่ามัน ตัวอักษรไทยแม่งเพียบเลย มึงจะตอบยังไงอ่ะ ไม่ใช่อารยธรรม สยามมันก็หลุดไม่ได้ละคนสยามสร้างแน่มันมีตัวอักษรไทยอยู่นำพิสูจน์ได้ เห็นไหมไปดูที่จีนผมดูใน YouTube เขายังบอกเลย ทางการจีนยังไม่กล้าเปิดเผยเลยใครสร้าง ไปดูดิเราเข้าไปดูลองพิมพ์ตุ๊กตาจีนอ่ะCR นะจินซีเนี่ย เฮ้ยผมพูดจริงผมบอกแล้วทุกคำพูดผมเชื่อถือได้ ถ้าอะไรไม่รู้ผมก็จะไม่รู้หรอกผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ารู้เนี่ยผมจะอธิบายจ้อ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 ยผมไปเรื่อย ดังนั้นเนี่ยคนไทยหรือว่า คนรุ่นหลัง มันจะได้มีจิ๊กซอว์ต่อได้ ว่าเฮ้ยสมชายเคยพูดไว้อย่างนั้นว่าเขาใช้อะไรต่อเรื่องราวได้ แล้วจริงไหมเฮ้ยจริงจริงด้วยเขาต่อเรื่องราวไว้ให้แล้ว ว่าเรามีตัวตนมาตั้งแต่นู่นแหละ ไม่ใช่มาเพิ่งเกิดเมื่อร.5อะไรนี่แม่งนักประวัติศาสตร์บ้านเรามันตีให้เราด้อยอยู่ตรงนี้แหละ ตีให้เราด้อยอยู่ตรงนี้แล้วให้เราสืบค้นในอดีตไม่เจอผมบอกแล้วไงอารยธรรมสยามแม่งใหญ่บึ้มนะ ใหญ่มากๆไม่ใช่ผมพูดแล้วผมไม่มีหลักฐานอะไรไงผมพร้อมรอการพิสูจน์ตรวจสอบเลย ถ้าไม่ใช่ก็ แจ้งพรบคอมผมได้หรือเอาไปตัดคอหลายกระทงเหลือเกิน ขี้เกียจตัดสินแล้วศาลบอก มันพูดทุกคลิปเนี่ยแม่งโกหกทุกคลิป หลายกระทงแล้วรวมกันแล้วมันยังไงมันก็ประหารก็ไปประหารเลยง่ายดีไม่ต้องมานั่งที่เสียเวลาศาลเนี่ยเอาสมชายลากไปประหารจบแล้วมันโกหกตลอดกาล แต่ถ้าไม่โกหกอ่ะ ลองคิดในมุมกลับกัน แล้วนำพิสูจน์ได้ด้วยอ่ะ คำพูดมันถูกต้องแล้วมันนำพิสูจน์ได้จริงๆด้วยเฮ้ย โอ้ยชาติไทยนี่จงภูมิใจเถอะเรามีอย่างน้อย 5,000 ปีแล้ว อย่างน้อย 5,000 ปีแล้วไปไกลกว่าจีนเยอะ เราสามารถส่งออกตุ๊กตาแบบนี้ไปได้ เราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างในนามของเสียมกก ประเทศสยามได้นะ เราสร้างอารยธรรมยิ่งใหญ่ที่กระจายอยู่ในเมืองพันเมืองเนี่ยได้ตั้งแต่ฟิลิปปินส์ยันอินเดียเนี่ย เรานำพิสูจน์ได้ เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้ทั่วโลกมันได้อึ้งกับสยามประเทศนะ อึ้งในความสามารถที่บรรพบุรุษเราเนี่ยเก่งโคตรโคตรนะ แล้วเราก็ไม่ใช่มาให้ไอ้นักประวัติศาสตร์ไทยมานั่งด้อยค่าเรานะ เนี่ยผม โมโหตรงนั้นแหละบางคนบอกว่าไอ้สมชายแม่งปากจัด คุณถ้าคุณเป็นผมเนี่ยตลอด20ปีผมพยายามจะพูดเรื่องนี้ สมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลใช่ป่ะเราต้องไปพบแต่ละคนแต่ละคนแล้วแม่งไม่ดูแม่งก็ด่าผมกลับมา เป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกไล่ผมกลับมา ทั้งที่ผมก็รู้ความจริงซึ่งมันน่าจะเจริญกว่านี้เมื่อ20ปีที่แล้ว เรื่องนี้มันน่าจะ พูดวันนี้ที่เราพูดเนี่ยน่าจะให้ผมพูดตั้งเมื่อ20ปีที่แล้วแต่ผมไม่มีที่แสดง ผมไม่มีที่แสดงพอเราจะไปหาคนนู้นคนนี้แต่ละคนที่ผมบอกมันก็จะมีความเก่งเฉพาะตัวของมันใช่ไหม มันมีความแล้วมันก็ไล่ออกเป็นไปไม่ได้หรอกกูไม่ได้รู้อย่างนี้กูไม่ได้เรียนรู้มาแบบนี้ เชื่อมโยงอะไรไม่ได้เลย แล้วพอเราเชื่อมโยงให้แม่งไม่รับฟังเราไล่เราออกมาเหมือนหมูเหมือนหมา ตลกมากเลยจริงนี่เรื่องจริงนะไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามทำเพื่อสยามประเทศผมถึงบอกว่าวันนี้ผมมานั่งตรงนี้ผมภูมิใจนะผมดีใจทุกครั้งแหละที่ผมได้พูด และผมจะบอกพวกเพื่อนๆว่าเฮ้ยทุกเรื่องที่ออกจากปากสมชายเนี่ย มันมาตั้งแต่20ปีที่แล้วเรื่องพวกนี้มันรู้มันอยู่ในสมองมันอยู่ตั้ง แล้วมันนำพิสูจน์ได้นานแล้วนะ แต่ไม่มีใครฟังมันไม่มีใครรับฟังมัน หาว่ามันบ้า หาว่าผมบ้า แล้ววันหนึ่งถ้าผมจะแรงไปบ้างอะผมก็ต้องขออภัยนะสำหรับผู้ฟัง แต่ว่าเนี่ยแหละมันก็เป็นอย่างนี้แหละสิ่งที่ผมรู้มันเป็นแบบนี้ลูกหลานเราจะภูมิใจในอนาคตได้ว่าอารยธรรมบ้านเราแม่งบึ้มเลยใหญ่บึ้มไม่ใช่มาอารยธรรมเขมรโบราณ มึงหากษัตริย์เขมรให้เจอสักตัวก่อน แล้วมึงค่อยมาบอกว่ามันเป็นเขมรโบราณเป็นอารยธรรมเขมรโบราณเป็นอักษรเขมรโบราณ สยามประเทศมันใหญ่บึ้มมาสร้างตุ๊กตาแบบนี้ได้แหม นะท่านอย่าตามมาตูเมาเฟยบอกผมได้เรียนจากครูมาแล้วและขอยืนยันว่ารูปปั้นดินเผาดินเหล่านี้ โดนสัดส่วนบังคับพิมพ์ที่เป็นตัวอักษรของชาวสยามทั้งหมดเลยครับจิ้มตรงส่วนไหนก็เจอใช่ จิ้มตรงส่วนไหนก็เจอแหม ถ้าเรามองออกนะ พอคนเรียนรู้ไปมากๆเนี่ยเราจะมองเห็นเลยมันวุบขึ้นมาเลยอ่ะเฮ้ยนี่ตัวอักษรบ้านกูนี่หว่า เราจะเข้าใจนะอย่างน้อยเนี่ยมีหนึ่งเสียงนะ ท่านอย่าตามมาตูเมา เฟยได้ยืนยันว่าเขาได้เห็นจริงๆนะได้เห็นจริงๆมีอีกตั้งหลายคนที่เห็น ใครจะช่วยผมยืนยันก็ได้ น่าจะมีสัก 4-5 คนได้เห็นนะผมให้เห็นอยู่ นะบางทีผมไม่ค่อยมีเวลาหรอกเวลาผมจะทำงานอย่างอื่นนะเยอะแยะ ทำนู่นทำนี่ผมไปเรื่อยๆมีความสุขกับทำงานไปเรื่อยๆนะ ผมไม่ได้เป็นนักประวัติศาสตร์นะ เพื่อนๆอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แล้วจะด่าผมก็ได้แต่ว่า ผมอ่ะรู้ ผมอ่ะนำพิสูจน์ได้แล้วผมก็พูดเรื่องจริง ผมจะมาโกหกเพื่อนๆทำไมมาโกหกคนไทยแล้ววันข้างหน้าผมจะดูหน้าพวกคุณยังไง ผมจะอยู่สู้หน้าพวกคุณได้ไงผมมันก็กลายเป็นไอ้พวกโกหกตอแหลหลอกลวง หลอกให้คนไทยทุกคนดีใจ โถ แม่งหลอกลวงผมได้ประโยชน์อะไร ผมได้ตังค์จากพวกท่านมาผมก็ไม่ได้ผมไปโกงขอเงินท่านมาผมก็ไม่ได้ขออะไรนี่เพียงแต่แค่ผมเอาความรู้ที่มันเป็นเรื่องจริงที่เรารู้มาผิดๆเนี่ยเอามานั่งบอกเพื่อนๆมาเล่าให้ฟังนะ ให้เพื่อนๆได้ค้นหาตามแล้วก็ค้นหาความจริง แล้วท่านจะพบสิ่งที่ผมพบนั่นแหละแล้วเราก็จะได้ข้อสรุปว่าเฮ้ย สยามเราใหญ่บึ้ม ใหญ่มากๆไปตรงไหนก็เจอสร้างอารยธรรมเฮ้ยนี่บ้านกูของกู เหมือนกับผมอ่ะ แล้ววันหนึ่ง <laughs> ถ้าท่านเป็นแบบผมนะแล้วไปพูดให้คนไม่รู้เรื่องไม่เคยฟังผมพูดเนี่ยเฮ้ยมันมีตัวอักษร ในตุ๊กตาจีนเนี่ยเฮ้ยมันมีเว้ยมึงบ้าเปล่ามึงก็โดนนะ เหมือนกันนะคุณไปพูดให้คนที่มันไม่รู้เรื่องแล้วเราไปพูดว่าเอ้ยสยามมีมาเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วเนี่ยมึงก็โดนด่า เนี่ยบ้านเรามันเป็นแบบนี้ไหมคิดนอกออกนอก กรอบไม่ได้ไง พอใครไปคิด นะผิดปกติเนี่ยมันก็โดนด่าเพราะเหมือนพระเครื่องอ่ะ ใช่ไหมที่ผมบอกว่าต้องดูเนื้อไม่ต้องดูพิมพ์ไม่ต้องดูความเก่าเลย เราก็มีคำตอบได้มึงไม่ดูเนื้อไม่ดูพิมพ์ไม่ดูความเก่าแล้วมึงจะดูกล้วยอะไร ไอ้ห่าเขาดูกันมาแบบนั้น มึงนี่แม่ง เลอะเทอะ แล้วเป็นไงทุกวันนี้ทุกคนก็จะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้นั่นดูที่หลังดูพระแท้เป็นก่อน นั่นก็เหมือนกันในซากอารยธรรมเนี่ยที่ผมก็จะบอกเหมือนกันว่า มึงดูว่ามันเป็นอารยธรรมสยามให้ได้ก่อนแล้วเรื่องอื่นค่อยไปนำพิสูจน์นะ ถ้าดูแรกๆเนี่ยไม่รู้แล้วเนี่ยว่าตุ๊กตาแบบนี้มันสร้างที่ไทยหรือมันสร้างที่ไหนกูก็ไม่รู้ แต่วันนึงมันมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมันสร้างจากสยาม นี่ไงตัวอักษรมันเพียบเลยดูดิดูดิแล้วเราพยายามจะดูพยายามศึกษาตามแล้วเราจะพบความจริงว่า ตามนั้นจริงด้วยเฮ้ยเอาแล้วมันไปอยู่ได้ยังไงไอ้นี่มันเป็นเรื่องย่อยที่เราจะต้อง ไปเรียนรู้เรื่องย่อยไปทำวิทยานิพนธ์อะไรของพวกคุณนะแยกแตกสาขาไปทำกัน นะ มันเราก็จะมีการค้นพบใหม่ค้นพบใหม่แม่งเจอสยามทั้งนั้นเลย 5,000 ปีคุณถอยลงไปได้ เรื่องที่ผมพูดมันจิ๊กซอว์มันต่อกันหมดเลย เรามีตัวตนนะแล้วเราก็มีกษัตริย์ต่อเนื่องมาตลอดกษัตริย์ที่ชื่อแบบ ชัยวรมันสุริยะวรมันหันษาวรมันเนี่ยแล้วแปลออกนะอีสานวรมันยโสธระยโสธระวรมัน มเหนทระวรมันลุทระวรมันอาทิตยะวรมันอุทัยทิตยาอะไรพวกเนี้ย อินทระวรมันไอ้นี่เป็นชื่อสยามหมดเลยมันจะไปเป็นเขมรได้ไงเราและเราไม่เคยฉุกคิดเพราะเราไปตีเอาพ่อขุนรามเป็นกษัตริย์ ผมไม่ได้ด้อยค่านะมีคนด่าผมมึงพูดแล้วพูดอีกว่า พ่อขุนราม ไม่ได้ประดิษฐ์อักษรไทยแต่อย่างน้อยเขาก็เป็นมหาราชไม่ควรจะไปด้อยค่าพ่อขุนราม บอกให้พวกมึงรู้นะว่าความรู้เดิมมันผิดจากไอ้พวกนักประวัติศาสตร์ ไม่ต้องมาด้อยค่าผมหรอกก็คืออาณาจักรก็คือจังหวัดพ่อขุนรามอยู่อาณาจักรมันจะไปเป็นกษัตริย์กันได้ไง แล้วก็พระเจ้าชัยวรมันพระราชทานให้ตำแหน่งเจ้าเมืองฉัตร5ชั้นเข้ามาแล้วก็ ให้ตำแหน่งกมลเตงอ่ะ ก็เป็นแค่เจ้าเมือง เจ้าเมืองก็คือเจ้าเมืองความจริงมันก็เป็นเจ้าเมือง ใช่เป็นมหาราชนี่ไม่เถียงหรอกไม่เป็นไรก็เป็นเจ้าเมืองสยามที่ยิ่งใหญ่ก็โอเค แต่ว่าจะบอกว่าเขาไม่ใช่กษัตริย์กษัตริย์คือชัยวรมัน เพราะพ่อขุนผาเมืองไปเป็นลูกเขยเขาแล้วก็อยู่ที่เมืองนั้น ต้องเรียบเรียงใหม่เราต้องก้าวข้ามผ่านพ่อขุนรามคำแหง1826ไปให้ได้ แล้วมันจะเจอนู่นนะ 5,000 ปีนะเจอ 8,000 ปีเจอตุ๊กตาจีนเจอ อะไรที่เป็นสยามเจอ นี่แหละคือความรู้ที่ผมกำลังจะบอกพวกคุณ แล้วมันจะเจอความยิ่งใหญ่ของสยามไม่ใช่เจอแค่1826แล้วพอไอ้เขมรมันมาเคลมมาบอกว่ามันมี15ตายหาเราไปไม่เป็น ก็มึงโกงดินแดนกูไปไงมึงโกงเกาะโกง อารยธรรมโกงชุดโกงนู่นโกงนี่โกง ป้าเราก็ไปมัวแต่ต่อล้อต่อเถียงกับมัน เขมรมันมีกษัตริย์ที่ไหนเราเขมรมันมีประเทศตรงไหนมึงชี้มาดิ เขมรไม่มีกษัตริย์ไม่มีประเทศแล้วมันจะมีอารยธรรมได้ยังไงมึงเป็นทาส เอากัมพูชาโบราณกัมพูชามันเป็นอาณาจักร มันก็เป็นเจ้าเมืองเหมือนกับสุโขทัยก็เป็นอาณาจักรมันก็เป็นเจ้าเมืองใครที่อยู่อาณาจักรมันก็เป็นเจ้าเมือง กัมพูชาเป็นเจ้าเมือง อาณาจักรกัมโพชเป็นเจ้าเมืองของสยาม เป็นขอมแปลว่าเจ้าเมืองพวกสยาม แต่ไม่ได้สร้างอารยธรรมโบราณอารยธรรมตอนนั้นน่ะมันต้องไปดูที่กษัตริย์ ใครเป็นกษัตริย์ สยามเป็นกษัตริย์สยามไม่มีสยามไม่มีหาอะไรมึงไปดูจีนเขียนอยู่นั่นน่ะเสียมกบ แล้วไปดูตุ๊กตาจีนเนี่ยสร้างมากี่พันปีแล้วอ่ะ สยามไปสร้างไว้ เอาไง มึงรู้ได้ไงอ่ะตัวอักษรไทยมันอยู่ไงตัวอักษรไทยที่เราเขียนอ่านเรียนอยู่เนี่ย มันอยู่ในตัวตุ๊กตาจีนแล้วมันจะไปเป็นประเทศไหน เหมือนกับเราไปปั๊มตาไว้อย่างเงี้ย ก็มันไม่มีประเทศสยามไม่มีตัวอักษรไทยตัวอักษรไทยมันมาเกิด1826นู่นมันอยู่ในตุ๊กตาจีนเนี่ยมึงจะดูว่าล่ะ ตุ๊กตาจีนกี่พันปีอ่ะหรือมันอยู่ในหม้อในโนนวัดน่ะ 5,000 ปี4,000 ถึง 6,000 ปีอ่ะมันมีอ่ะไม่มีหรอกเป็นไปไม่ได้ตัวอักษรเพิ่งมาเกิด19ถึง23แหม่มึง ความรู้มึงได้แค่นั้นนะ ว่ามึงจะเป็นด็อกเตอร์หาอะไรมาเถียง หลักฐานมันอยู่ในตัวตุ๊กตามันหลักฐานมันอยู่ในภาชนะ ตัวอักษรไทยมันอยู่ในนั้นนำพิสูจน์ได้ เป็นไปไม่ได้มึงไม่เชื่อความจริงไงมึงไม่เคารพความจริง มึงก็สอนแบบนกแก้วนกขุนทอง1826 1826อยู่อย่างนั้นน่ะ มึงก้าวข้ามผ่านไม่ได้เหมือนกับความรู้ที่เราก้าวข้ามผ่านไม่ได้เพราะเราถูกบล็อกเอาไว้อยู่อย่างนั้นน่ะเข้าใจป่ะ ถ้าคุณหลุดออกไปอย่างที่พวกผมหลุดกันเนี่ยที่ผมสอนลูกศิษย์ผมไปเนี่ยโหแม่งสยามแม่งใหญ่บึ้มเลย นะ
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้